บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบจากการขายผลไม้บริเวณตลาดวัดหัวดง อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์รวมกลุ่มเรียกร้องขอความเป็นธรรมหลังจากคณะกรรมการวัดจะปิดตลาดบริเวณวัดหัวดงเพื่อสร้างกำแพงในการพัฒนาวัดให้สวยงามโดยจะให้พ่อค้าแม่ค้าย้ายไปขายสถานที่แห่งใหม่บริเวณตลาดกลางผลไม้โอท็อปของเทศบาลหัวดง โดยทางด้านพ่อค้าแม่ค้าผลไม้เปิดเผยว่าพ่อค้าแม่ค้าบางรายยังไม่พร้อมที่จะย้ายไปยังตลาดแห่งใหม่ที่ทางเทศบาลจัดเตรียมรองรับไว้ให้จึงได้รวบรวมกลุ่มชุมนุมเพื่อเรียกร้องขอขยายระยะเวลาออกไป โดยเบื้องต้นนายปรัชญาเสริฐลือชาในอำเภอลับแลได้สั่งการให้นางเรนูอินสิริปลัดอำเภอลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาและได้ให้กลุ่มผู้ชุมนุมส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมเพื่อหาทางออกร่วมกัน โดยมีจ่าสิบเอกธวัชชัยกาวิละรองนายกเทศมนตรีตำบลหัวดงพร้อมกับปลัดเทศบาลหัวดงเจ้าวัดวัดหัวดงตำรวจสภ.ลับแลเข้าร่วมประชุมในการหารือในครั้งนี้ โดยหลังจากการประชุมร่วมกันแล้วมีข้อสรุปว่าทางวัดหัวดงยินยอมที่จะขยายระยะเวลาให้กับพ่อค้าแม่ค้าในการขนย้ายสินค้าไปยังตลาดกลางผลไม้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เพื่อทางวัดจะดำเนินการสร้างกำแพงต่อไปนอกจากนี้ยังจัดสรรล็อกขายสินค้าเพื่อรองรับพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งทางเทศบาลได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเปิดพื้นที่ตลาดเพิ่มเติมเพื่อเป็นการรองรับพ่อค้าแม่ค้าที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นต่อไป นาคาคาเลือดรำรายงาน นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแก่ตัวแทนศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยซึ่งเป็นเครือข่ายวิทยากรประชาธิปไตยตำบลจำนวนสามสิบสองคนจากแปดอำเภอ จัดขึ้นที่ห้องประชุมอุทัยรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ทั้งนี้เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยและวัฒนธรรมทางการเมืองตามหลักสูตรพลเมืองคุณภาพให้สามารถนำไปเผยแพร่ขยายผลแก่ประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากกรมการปกครองกรมการพัฒนาชุมชนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมสนับสนุนบริการเพื่อสุขภาพกรมกิจการผู้สูงอายุกสนและสำนักงานกกตจังหวัดอุทัยธานี สำหรับในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีมีการจัดตั้งศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยระดับตำบลแล้วจำนวนเจ็ดสิบแห่งมีสมาชิกเก้าร้อยสิบหกคนทั้งนี้เพื่อเป็นศูนย์กลางการเผยแพร่อุดมการณ์ประชาธิปไตยแก่ประชาชนในท้องถิ่นและมีส่วนร่วมทางการเมืองได้อย่างเหมาะสม สำเนาทองศรีรายงาน ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนจังหวัดนครนายกหรือบ้านรื่นสุขอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีสงฆ์เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปีพร้อมด้วยนางสุภจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายกพร้อมกับคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดร่วมกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กพิการซ้ำซ้อนในบ้านรื่นสุข โดยมีพลตรีหญิงปิยนุชรัตนวิชัยประธานกรรมการดำเนินงานมูลนิธิธรรมมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาจังหวัดนครนายกพร้อมกับผู้บริหารกรรมการศูนย์นายวิชัยบุญมีปลัดจังหวัดนครนายกนายอำเภอเมืองนายอำเภอบ้านนาหัวหน้าส่วนราชการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าขะเข้าร่วมในกิจกรรมพร้อมเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้พิการจำนวนแปดสิบสองคน จากนั้นทางคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการและผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอบ้านนาและอำเภอเมืองนครนายกจำนวนสี่รายทั้งนี้เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจกับผู้ป่วยและผู้ยากไร้ด้วยในงานระดับอำเภออบต.และชุมชนจะได้ช่วยกันดูแลเพื่อประการสร้างโอกาสให้กับผู้ป่วยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป เนรมิตมงคลกิติการราชนนท์ใหม่รายงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานร่วมกับตำรวจสภ.เชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดเดินหน้าพิสูจน์อัตลักษณ์โครงกระดูกมนุษย์ที่ชาวบ้านพบบริเวณริมบ่อปลาทุ่งนาบ้านมีชัยหมู่ที่ห้าตำบลหมู่ม่นอำเภอเชียงขวัญเมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา โดยทางด้านร้อยเวรเจ้าของคดีลงพื้นที่ตรวจสอบจุดที่พบโครงกระดูกอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำโครงกระดูกที่มีการหลุดลอกของผิวหนังซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเก็บงมมาได้เพื่อนำมาต่อเรียงกัน โดยทางญาติที่ทราบข่าวได้เดินทางมาดูพร้อมกับยืนยันว่าเป็นโครงกระดูกของนายอนันต์คำคมเนตรอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นผู้พิการทางสติปัญญาเป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านโนนสะอาดหมู่ที่เจ็ดตำบลหมู่ม่นที่หายตัวไปตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาและทางญาติเคยไปแจ้งคนหายไว้ที่สภ.เชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งนี้ทางญาติยืนยันว่าเครื่องแต่งกายทั้งรองเท้าบูทหมวกเสื้อผ้าที่พบในจุดเกิดเหตุนั้นเป็นของนายอนันต์อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามตำรวจพิสูจน์หลักฐานจะได้ตรวจ ดี เอ็น เอ ของโครงกระดูกที่พบเพื่อพิสูจน์ตัวบุคคลพร้อมกับมอบกระดูกให้กับญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ดำเนินพรหมชัยยารายงาน นายอภิรัชต์ชัยวงศ์น้อยอธิบดีกรมทางหลวงชนบทพร้อมกับคณะนายวิษณุเพชรบีระผู้อำนวยการกลุ่มงานทางในเมืองและนายอัครวัฒน์ ธนจิรพงศ์ตัวแทนบริษัทประชาพัฒน์ลงตรวจสอบพื้นที่และดูความคืบหน้าการก่อสร้างถนนสายห้วยปราบมาบยางพรหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานายขวัญเลิศพานิชมาศสสชลบุรีเขตห้าศรีราชาพร้อมกับคณะได้เข้าร่วมฟังปัญหาจากภาคประชาชนในพื้นที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาและประชาชนในพื้นที่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองซึ่งได้รับความเดือดร้อนในการก่อสร้างถนนสายดังกล่าวที่มีกำหนดการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม มีระยะเวลาในการก่อสร้าง เก้าร้อย วัน ค่าก่อสร้าง ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท ซึ่งประชาชนในพื้นที่ร้องเรียนว่าผู้รับเหมาทำถนนไม่ต่อเนื่อง ทำให้เป็นถนนต่างระดับและเป็นอันตรายต่อการเดินทาง รวมถึงไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทางไปมา ระหว่างตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี กับตำบลมาบยางพร อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ซึ่งทางสสชลบุรีเขต ห้า จึงเข้ารับฟังปัญหาจากภาคประชาชน พร้อมกับเร่งรัดผู้รับเหมางานและวิศวกรผู้ควบคุมทางให้ทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยขอให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ ทั้งนี้เพื่อประกาศอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป สมชายแก้วนุ่ม รายงาน